สั้นๆง่ายๆช่วยตอบผมหน่อยว่า สิ่งมีชีวิตอะไรที่ราคาไม่แพงที่มันไม่แพง สิ่งมีชีวิตอะไรที่มันไม่แพง
ผมเยอะมาก อืม
เอานักลงทุนต้องรู้สิใช่ไหมต้อง valuation ไง
สิ่งมีชีวิตอะไร
ไม่ใช่นักลงทุนที่กูรู้
เออกูรู้เลย
สิ่งมีชีวิตเนี่ย
เออที่มัน
เออ
ในโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตกี่อย่าง
โอ้โหเยอะมากอะแต่ว่ามีอะไรสิ่งมีชีวิตอะไรที่มันไม่แพง ไม่รู้ คำตอบดรนิเวศต้องจำไว้เพราะว่าบางทีศึกษามาเยอะแต่มันจะมองข้ามมันไปมีคำตอบชัดเจนทั่วโลกยอมรับว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่แพงก็คือเมีย
เมียทำไมไม่แพง
เพราะว่ามีคำประกาศว่าเมียถูกเสมอ ไอ้ที่ห้างที่เขียนว่า low price every day ไม่จริง เมียของจริง ถูกเสมอมีครั้งไหนที่เมียเมียผิดบ้างถามดรนิเวศมีไหม
มีไหม
เคยมีไหม
เมียผิดมีไหม
คุณอย่ามาหาเรื่องผมเนี่ย